ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนโปรแกรม Excel เกี่ยวกับ Index นะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะ เขาให้หา row ที่ 3 ตัดกับคอลัมน์ที่ 2 row ก็คือแนวนี้ คอลัมน์ก็คือแนวนอน ค่ะ เรามาหาโดยการใช้ Index นะคะ อันดับแรกเขียนเท่ากับ แล้วก็ Index วงเล็บเปิด ลากตั้งแต่เดือนนะคะ จนถึงครอบทั้งหมดเลยถึง 52 คอมมา row ที่ 3 เราจะเขียน 3 คอมมา คอลัมน์ 2 แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ เท่ากับ 45 45 ต่อไป เดือนเมษาที่เชียงใหม่ขายสินค้าได้กี่ชิ้น เดือนเมษาอยู่ row ที่ 5 เชียงใหม่อยู่คอลัมน์ที่ 4 ค่ะ เรามาเขียนสูตรเหมือนกับเมื่อกี้เลย โดยการที่เขียนเท่ากับ แล้วก็ Index ค่ะ ก็ลากคุมเหมือนเดิม คอมมา row ที่ 5 คอมมา คอลัมน์ที่ 4 ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิด Enter ได้ 71 นะคะ ตรงกันเป๊ะเลย ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปดีกว่านะคะ ขั้นตอนต่อไปคือ เราจะใช้ Index ร่วมกับ Match นะคะ เราจะหาค่าของคุณขวัญใจในเดือนตุลาคม เรามาทำกันเลยดีกว่าค่ะ เขียนเท่ากับ Index นะคะ ลากตั้งแต่ชื่อครอบคลุมทั้งหมดเลยจนถึงเลขที่ 40 คอมมา Match นะคะ G5 G5 คุณขวัญใจ คอมมา B ลากชื่อทั้งแถวทั้งแถบลงมาถึงวาสนา แล้วก็คอมมา 0 วงเล็บปิด คอมมา แมทอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกที่ H5 คอมมา เลือกคอลัมน์แนวนอน แล้วก็คอมมา0นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด2รอบ ไม่นานเดี๋ยวจะ error นะคะแล้วกด enter ค่ะ ได้ 61 เรามาดูกันว่าคุณขวัญใจได้ 61 ตรงกับที่สูตรที่เราเขียนไปเมื่อกี้หรือเปล่า คุณขวัญใจตรงนี้ เดือนตุลา 61 ตรงกันเป๊ะเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำโจทย์ข้อต่อไปกันต่อนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็จะใช้ Index ร่วมกับ Match เหมือนเดิมค่ะ โดยโจทย์ข้อนี้นะคะ เราสามารถพิมพ์ชื่อนักศึกษาไปปุ๊บรหัสนักศึกษาก็จะเด้งขึ้นมานะคะ วิธีก็คือ ค่ะ ใช้สูตร Index เหมือนเดิม เท่ากับ Index นะคะ ลากตั้งแต่ e 2ลากเฉพาะรหัสนักศึกษา คอมมา match แล้วก็ชื่อ b3 คอมมา แล้วก็ต่อไปเราก็ลากเฉพาะชื่อนะคะ คอมมา 0วงเล็บปิดค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้ววงเล็บปิด2ครั้งนะคะ กด enter นี่เราก็จะมีรหัสนักศึกษาเด้งขึ้นมา เราไปดูกันว่าคุณธนพลรหัสนักศึกษานี้หรือเปล่า คุณธนพลรหัส 134052-2 ค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อธนพลเป็นทัศพิชา แล้วกดธนพลเป็นทัศพิชา กด enter กด enter รหัสนักศึกษาก็จะเปลี่ยนตามชื่อที่เราจะให้โปรแกรมค้นหานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ การมาพูดเกี่ยวกับ Excel เรื่อง Index แล้วก็การใช้ร่วมกับ Match ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ